กาวาไรตี้แล้วร้องแล้วเต้นด้วยใช่ไหม เอาเต็มที่ไปเลย
เฮ้ยนี่มันเพลงอะไร ว่าคนรักเขาก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน
เยี่ยม เบาๆลูกเดี๋ยวหัวเข้ามาไป
ขอบคุณค่ะ
รับรางวัลก่อนรางวัลครับรางวัลเชิญครับช่วงนี้เลยครับเปิดโอกาสให้เลยครับเชิญครับ
น้องๆเนี่ยเขามีความตื่นเต้นนะเขามาถามนะก่อนที่จะมาขึ้นเวทีนะเขาบอกว่าลุงนักรบเวทีใหญ่หรือเปล่า
ครับผม เป็นไงครับลุงนก อ๋อ
มีสีมีแสงหรือเปล่าเพราะ
ขนาดนั้นเลยฮะ
ครับเขาบอกว่าหนูแต่งชุดอย่างนี้ได้หนูมาเต้นเวทีเล็กๆไม่เอานะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเพราะเจออย่างนี้แกตื่นเต้นแกดีใจ
ครับ ครับผม
น้องคนนี้อยู่อนุบาล ยังอยู่อนุบาลอยู่นะครับ
ครับผม
กล้าแสดงออกเคยออกรายการกุ้ยจู้มาแล้ว
อ๋อคุยจู้
เวทีไทยผ่านมาแล้ว
ครับตกรอบแรกเลยใช่ไหมคุณลุง
ไอ้ไม่ตกไม่ตก
ไม่ตก
เดี๋ยว
เดี๋ยวระวังก่อนลูกอย่าเพิ่งไปรางวัลก่อนแฟนคลับเยอะนะฮะ
รับอีก โอ้ย
โอ้โหน่าชื่นใจ
นี่แฟนคลับนะครับ
ครับ
พวงมาลัยมีขายวนเวียน
พวงเท่าไหร่ครับ
เพลงอะไรครับกี่เพลงกี่เพลง เพลงเดียวทั้งเต้นทั้งร้องเลยนะเอาให้สุดๆอย่าแพ้น้องนะเต็มที่เลยนะวันนี้เคยแสดงที่ไหนมาแล้วผ่านเวทีไทยมาแล้วเหมือนกันใช่ไหม
Thailand Got Talent ค่ะ
อ๋อรายการทอเรนนะครับ เป็นเวทีโชว์นะครับเอาในช่วงนี้ พบ การแสดงในการร้องนะครับชื่อเพลงอะไรนะลูก รักแท้ยังไงของน้ำชาเต้นในสุดๆไปเลยเพลงนี้เพลงน้องๆเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยรู้จักดีน้องน้ำชารักแท้ยังไงเชิญชมรับฟังได้
ดีดีดา ชาดาชาดีดาดีดาดาดาดีดา ขอบคุณค่ะ
รักแท้นั่นคืออะไรนะครับจบลงไป
ครับก็ ขอบคุณนะครับสำหรับเสียงปรบมือที่ให้กำลังใจน้องๆนะครับก็ จะมาแสดงความสามารถนะครับประกอบร้องเพลงประกอบละครใครเคยชมระบำดวงดาวนะครับก็น้องไมายเชิญลูกรายงานตัวเลยเนี่ยตัวแทนจากไทยมณีคอนโดน้องไมายผมเรียกเขาน้องไมายแครอท น้องไมายชื่ออะไรอายุเท่าไหร่อยู่โรงเรียนอะไรรายงานตัวก่อนสิลูกเรียกความเชื่อมั่นให้ตัวเองก่อน
หนูชื่อน้องมายอยู่โรงเรียนของสุวรรณวิทยาอายุ8 ขวบค่ะ ร้องเองค่ะ
โอ้โหชุดนี้ฝึกเองนะครับ ชุดนี้ฝึกเองและร้องเองไม่ทราบว่า คุณลุงคุณอามีนั่นเปล่าเพลงจะอะไรนะติดต่อไปยังเป็นประกอบไป
ขอไปให้ถึงดวงดาว
ชุดนี้ จะเป็นการร้องเพลงประกอบละครเรื่องระบำดวงดาวจากน้องไม้นะครับเด็กหญิงปฏิพรภักดีตัวแทนจากไทยมณีคอนโดครับเชิญรับชมและรับฟังครับ ชะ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  จบหรือยังลูกอ๋อจบแล้วเอารับรางวัลอย่าวางตกนะลูกเอาดึงไว้ก่อนเอา เดี๋ยวตกลูกตกเอาลูกลบดึงไว้ให้ เอาตัวแกเล็ก โอ้ แหมดูสินักร้องเอาด้านซ้ายอย่าดึงด้านขวาอย่าดึงเดี๋ยวน้องตกเวทีโอ้โหเอาด้านซ้ายให้ด้านขวาให้เอารับพวงมาลัยลูกโป่งโอ้โหตายแล้วตัวเดี๋ยวลอยอันดีได้ไม่เป็นลูกโป่งสวรรค์อย่างนั้นเจนี่ลอยแน่เลย อ้าวรับหมดไหมโอ้โหเอาถือไว้ให้ข้างล่างเดี๋ยวถือไว้ข้างล่างนี่ของเอ้ยโอ้โหยิ่งกว่าดาราอีกเว้ยโอ้โหแน่นอนจริงๆเอานี่อีกพวงนึงอีกพวงนึงไปเปลี่ยนเป็นเงินนะเอาโหนี่เอานี่โอ้โหนี่คุณแม่เอาหอบไว้เอาให้เอามารับหน่อยมารับหน่อยคุณแม่มารับทางนู้น
ไม่ใช่ดอกไม้จะได้ยอมจะได้ยอมฉันไม่ใช่เล็บมือนางฉันไม่ใช่แค่กุหลาบฉันไม่ใช่ดอกไม้คงไม่ยอมคงไม่ยอม โอลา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 โอลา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 โอลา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 อาอาอา โอลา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 โอลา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 โอลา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 อาอาอา เธอหอมแบบไม่ต้องใส่น้ำหอมใจฉันมันยังต้องยอมก็หอมหัวใจอีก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 หอมสดชื่นฉันอยากจะหอมอยากได้เธอมาไว้ครองถนอมจะเธอเนื้อตัวและใจเลยฉันไม่ใช่ชอบมาลีฉันไม่ใช่แค่ราตรีฉันไม่ใช่ดอกไม้จะได้ยอมจะได้ยอมฉันไม่ใช่เล็บมือนางฉันไม่ใช่แค่กุหลาบฉันไม่ใช่ดอกไม้คงไม่ยอมคงไม่ยอม โอลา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 โอลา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 โอลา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 อาอาอา โอลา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 โอลาลา
Action ไว้ เยี่ยมมาก จบหรือยัง จบหรือยังคะ จบแล้วโอเคขอบคุณก่อนเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งนะครับ โอ้โหน่ารักจริงโอ้โหโจ้ ภูมิเอารับก็รุ่นโอ้โหยังไม่ได้รับแบงค์รับเงินรับรางวัลก่อนนู่นลุงอู๊ดเอาลุงอู๊ดให้นู่นไปเร็วเร็ว เดี๋ยวชุดที่สาม standby ชุดที่สาม standby พวงมาลัย น้ำใจ นะครับ เนี่ยเด็กมันจะได้มีกำลังใจคนเรานะ ลูกเนี่ยโอ้โหเนี่ย อนาคตจะต้องเป็น The Star นะครับ The Star นะครับ Academy นะครับนี่มีแววอาจจะหนึ่งในนี้หรือสองในนี้หรือสามในนี้ อนาคตสดใส เรียนเก่งนะครับเรียนเก่งด้วยกล้าแสดงออกอย่างนี้ต้องเป็นเด็กเก่งแน่คนนี้มณีการแก้วบุญทองน้องใบบัวนะครับ น้อง พร้อมหรือยังลูก พร้อมนะครับคนโตนี่นะครับน้อง อะไรนะน้องทานทิพย์นะครับน้องเบลนะครับ อยู่ชั้นไหนแล้วม.1 โตที่สุดคือม.1 เนี่ยแหละครับวันนี้จะโชว์เล่นคีย์บอร์ดนะครับแล้วน้องใบบัวอยู่ชั้น
ป.6 ค่ะ
ม.6 ตามมาติดๆสองสีพี่น้องไปซ้อมกันมาเป็นเดือนแล้วจะมาในเพลงสองเพลงเท่านั้นนะครับเพลงแรกจะเป็นเพลงหนึ่งมิตรชิดใกล้เพื่อให้พวกเรา ใช่ไหม เอาพอปีใหม่ก่อน เอาเพลงเดียวเหรอ อ้าวเอาเพลง เอาหนึ่งมิตรชิดใกล้ก่อนนะ เอาหนึ่งมิตรชิดใกล้ก่อนดีกว่าแล้วพรปีใหม่ทีหลังหนึ่งมิตรชิดใกล้นะครับเพลงแรกเพื่อมอบความรักความสามัคคีในชุมชนน้องจึงเลือกเพลงนี้มาให้พวกเราได้ฟังกันร้องโดยน้องใบบัวแล้วก็เล่นโดยน้องเบลนะครับหนึ่งมิตรชิดใกล้และตามด้วยเพลงพรปีใหม่ครับเชิญรับชมและรับฟังได้ครับ
ค่ะก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ สวัสดี เอ้ย ชื่นชีวันเมื่อฉันและเธอ ชิดไกล แต่ฉันให้เธอห่างฉันไป ทุกที ช่างไม่มีน้ำใจ ใหญ่ดี ต่อไม่ตรีสัมพันธ์ เริ่มต้นวันที่เราคบกัน คล้ายเพื่อน แต่ดู